สภาพนี้น่าจะเรียกว่าตื่นมา React ไม่ได้ เพราะว่าตอนที่กูอัดอยู่เนี่ย สองทุ่มสิบ แล้วนะฮะก็วันนี้จะเป็นในส่วนของReact กูก็ยังคงใช้คำว่าตื่นมา React อยู่ดีนั่นแหละ ก็คือWuthering Waves Resonator Show Resonator Showcase นะครับ Augusta เนาะมีอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือ Combat Showcase Augusta กับไอตัว Resonator Show อะไรนักหนาเนี่ย Resonator Showcase ของ Augusta ก็เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับ ก็ Sharp Blade ทำไมต้องเป็นรอเรือว่า Sharp Blade ก็เดี๋ยวมารอดูกันเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงแบบชัดเจนเลยแล้วกัน ก็คือช่วงแรกจะเป็นในส่วนของ reaction ความรู้สึกนะครับ จะได้เห็นว่าผมรู้สึกยังไง ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์ เรียกว่าวิเคราะห์ได้ไหมเรียกว่าวิเคราะห์ก็ได้แหละแต่ว่าแน่นอนนะครับว่ากูดูเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเอาในส่วนของเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเล่นเนื้อเรื่องผมเพิ่งเล่นเนื้อเรื่องของออกุสตาไม่ใช่เนื้อเรื่องของออกุสตาต้องบอกว่าเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับออกุสตาดีกว่านะครับเพิ่งจะเล่นจบไป ก็มารอดูกันว่าในส่วนของฝั่งเนื้อเรื่องจะเป็นไงมา
これはとある凡鉄の話。
เป็นเรื่องราว
名も光もなく、焦土に深くうずもれ、霊さより命を授かった。
อ๋อ ก็คือเอาเรื่องนั้นมาเลยนี่หว่า
刃を欲し、絶え間ない炎の
อันนี้เนี่ยเป็นเสียง
中、
อันนี้เนี่ยเป็นเสียงของอะไรนะทาโร่ไม่ใช่มันชื่ออะไรนะลืม
千の鍛錬を経て、
อาจารย์แก
交際を除くと、ようやく真の姿へ。
ในที่สุดก็ได้ถึงรูปลักษณ์ที่แท้จริง
鞘より癒し、輝きは天に。だが、それで終わりはしなかった。
แต่กลับไม่ได้
剣が望むのは血まみれの争いではなく、前人未到の道を切り開くこと。
อะไรนะ อาจารย์แกชื่ออะไรนะกูลืม
高き城壁の栄光はとうに朽ち果て、百戦錬磨の力を持てど、その毒牙は防ぎきれず。しかし、剣に誓いを立てた身で逆境に屈するわけにはいかなかった。激流に飲み込まれようと、
อันนี้น่าจะเป็นบททดสอบที่ไอ้ขุนนางอันนั้นน่ะมอบให้
業火で骨を焼かれようと、
แล้วก็หาอะไรนะ หาชีวิตมาให้ได้100 ชีวิตใช่ไหม
砂の中よりよみがえり、
เออ แต่อันนั้นแต่
すべての鎖を断ち切る。
幾千の道も
อีกิเซนอ๋อไม่ใช่
無数の塵も傷跡という名の栄光も、この
โอ้ดนตรีมันยิ่งใหญ่ดีจังวะ
一瞬のため。
โอ้ โห ไอ้เพลง ไอ้เพลงมันน่ากลัวมาก โอ้นี่ฉากตอนสุดท้ายที่ นางต้องผ่านบททดสอบกับตัวของอาซิโนซา
けれど背く者に栄冠は振り向かず、
โอ้ใครที่เล่นเนื้อเรื่องอันนั้นมาก็คือจะเห็นภาพชัดเจนเลย
天の怒りが押し寄せ、
เขาจะเอาภาพในเนื้อเรื่องส่วนนั้นแหละมาให้ดู
鍛え抜かれた鋼の身も荒れ狂う嵐の前では無力。先は砕け、光は塵に伏し、速さも鋭さも失い、残されたのは思いだけの塊。握れど動かず、震えど鈍い。
อันนี้ย้อนอดีตไปตอนหมู่บ้าน
これは
โดนทำลายเนาะ
ただの煩鉄の話。
เป็นภาพ flashback เฉยๆ
泥に身を委ねながらも、熱い闘志に火をつけると、名もなき静寂の中で
แสดงว่าดาบนี้ก็คือ ถ้าเป็นภาพนี้จริงๆถ้าเป็นตามนี้จริงๆดาบนี้ก็คือติดตัว
先に魂が宿った。
นางมาตั้งแต่ตอนอยู่ใน
見下されていた煩
ตอนหมู่บ้านถูกทำลาย
鉄は今玉座の喉笛を捉える。こうしてついに王者の剣となった。
เฮ้ยเพลงมันน่ากลัวมาก เพลงมันโคตรน่ากลัวเลยฮะไอตอนดึงดาบออกมา
運命の潮が再び荒れる時、彼女は武器を掲げ夜を焼き、大地を照らす不滅の太陽となる。
ดวงจันทร์ดวงจันทร์มึงฟูเมสโนไทโชมันคือ ดวงอาทิตย์นิรันดร์ อยู่ๆก็ดวงจันทร์เฉยเลยเข้าใจว่ากูคิดถึงดวงจันทร์แต่อย่าเพิ่งคิดถึงดวงจันทร์ตอนนี้ได้ไหม เพราะตอนนี้แม่งดวงอาทิตย์แม่งแบบว่าแม่งทำออกมาแบบอลังการมากเลยไอ แป๊บนึงนะไอความรู้สึกตอนฉากนี้แม่งแบบสุดจริงคือดนตรีเขาจัดมาสุดมากเลยตรงนี้
千の道も
เนี่ย ไอตรงเนี้ย
無数の塵も傷跡という名の栄功もこの一瞬のため。
เพื่อเพียงชั่วพริบตาเนี่ยช็อตเนี้ย
一瞬のため。
เนี่ยช็อตเนี้ย ช็อตนี้แม่งสุดมากนะคือต้องเข้าใจก่อนว่าตอนช่วงแรกสุดอะคือเขาอยู่ในช่วงของการบรรยายอ่ะเดี๋ยวผมไล่จากตรงนี้ไปให้เลยแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่จากตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับ เหล็กเป็นเหมือนเหล็กกล้าใช่เดี๋ยวนะ เป็นเรื่องราวของ เหล็กกล้าที่แสนธรรมดานะไร้ซึ่งชื่อไร้ซึ่ง แสงสว่าง
焦土に深く
ฝังลึกอยู่ในดินแดนที่มอดไหม้ ที่ถูกแผดเผา
うずもれ
เนี่ยจากคนตมและผืนทราย
より命
แล้วก็
を授かった。
ใช่เป็นผู้ที่ได้รับซึ่งชีวิตมาหลังจากนั้น เนี่ย
刃を
คือช่วงแรกอ่ะ คือช่วงแรกอ่ะคือดนตรีคือด้วยความที่ว่ามันค่อยๆเร่งไปแล้วมันเล่าไปตามเนื้อเรื่องใช่ไหมเนี่ยอย่างอันนี้ก็คือจะเล่าตามไอ้เนื้อเรื่อง quest อันนั้นนะไอ้ quest Last Sword and the Sun อ่ะมัน quest น่าจะเล่าไปประมาณนั้นเลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรงแบบ 100% เนาะเพราะว่าไอ้ quest อันนั้นอ่ะมันจะมีจุดที่เราต้องเลือกใช่ไหมแล้วมันจะออกไปในส่วนที่แตกต่างแต่ก็ใกล้เคียงกันนะ
し絶え間ない炎の中、
เนี่ย ต้องการซึ่งคมดาบท่ามกลางเปลวเพลิงที่อันไร้ที่สิ้นสุด
千の鍛錬を経て
ผ่านการฝึกฝนมานับพัน
交際を除くと
เมื่อ เขาเรียกนะ
鍛錬を経て
เนี่ยเมื่อ กำจัดซึ่งไอ้พวกตะกันก็คือพวกไอ้ พวกเหล็กพวกตะกอนที่มันคือไอ้สิ่งที่ เหลือจากการหลอมเหล็กอะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกง่ายๆมันคืออะไรนึกออกแต่คำว่าตะกันโทษที พวกไอ้พวกเศษแร่ไอ้พวกแร่ที่มันเป็นเศษผงพวกส่วนเหลือจากการหลอมเหล็กอะนั่นแหละ
を除くと
เนี่ย ในที่สุดก็เผยโฉมที่แท้จริงมา
真の姿へ。
ใช่เพราะว่าไอ้ก็คือเขาใช้คำว่าการฝึกฝนนับพันใช่ไหมแล้วก็ผ่านการตีผ่านการหลอมเหล็กการหลอมเหล็กมันจะเหลือซึ่งไอ้พวกเศษแร่เศษอะไรพวกนี้ออกมาเศษเหล็กอะเศษพวกเศษเหล็กหลอมเหลวออกมาแล้วในที่สุดก็เปิดเผยรูปลักษณ์ที่แท้จริง
さやよりいでし。
天に。
ไอ ดึงออกอะไรนะดึงออกจากฝักนะเป็นประกายเจิดจ้าสู่สวงสวรรค์
それで
โอ้โหกูนิ้วกูลั่นอยู่เลยเมื่อกี้นี้ แต่เรื่องราวก็ยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น
剣が望むのは
สิ่งที่ดาบปรารถนาก็คือ
血まみれの
สิ่งที่ดาบปรารถนาสิ่งที่ดาบนั้นปรารถนาหาใช่การนองเลือดไม่นะครับ
争いではなく前
แต่เป็น เส้นทางที่
人未到の道を
ไม่เคยมีใครเหยียบย่ำมาก่อนนะ
切り
บุกป่าฝ่าดงนะครับ
開くこと。
เขาเรียกเหมือนปัดเป่าอ่ะมันไม่ใช่บุกป่าฝ่าดง
前人未到の道を切り開くこと。
คือ คีรีราคือมันก็คือการ จริงๆกูใช้คำว่าบุกป่าฝ่าดงก็ได้นะแต่คือมันคือการ เขาเรียกนะฟันฝ่าอุปสรรคอะประมาณนั้นน่ะ
高き城壁
เปิดทางใช่ อ๋อความรุ่งโรจน์ของกำแพงที่ตั้งตระหง่าน
の栄光はとうに朽ち果て。
ความรุ่งโรจน์ของกำแพงที่ตั้งตระหง่านนั้นน่ะมันได้เสื่อมถอยมันได้ผุพังมันได้เสื่อมถอยไปนานแล้วก็คือพูดถึงระบอบของเซปติมอนที่มันเน่าเฟะใช่ไหมเพราะว่าไอการต่อสู้นั้นน่ะไออากอนนั้นน่ะก็แค่เป็นเพียงแค่ความบันเทิงแล้วก็ มันจะมีเรื่องไอ้นี่ด้วยไอ้ถ้าตามเนื้อเรื่องของนางนะมันก็จะมีเรื่องที่มีคนพยายามติดสินบนนางด้วย ซึ่งนางเองก็ไม่เอานะครับ
百戦錬
<clears throat> แม้จะมีพลังที่ถูกฝึกฝนมานับร้อย นับร้อยครั้ง
魔の力を持てど、
ใช่นับร้อยสมรภูมินับร้อยสนามรบ
その
ก็ไม่สามารถที่จะ จัดการกับเขี้ยวเล็บ เขี้ยวพิษด้วยซ้ำนะ ที่ซ่อนเอาไว้อยู่ได้ที่มันแฝงอยู่
川は防ぎきれず。
ใช่ก็คือพูดถึงเรื่องที่ว่า ถึงแม้ว่าตัวของนางเนี่ยจะผ่านมา เขาเรียกนะผ่านมาหลายสมรภูมิคือในเนื้อเรื่องเนี่ยคือนางสู้มาเยอะแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ยังมีพวกที่ ไอ้พวกที่ต้องการจะไอ้เนี่ยไอ้ลูกขุนนางคนนั้นแหละ ที่มันจะเอามา เอาตังมาจ่ายสินบนน่ะแต่ว่านางไม่รับก็เลยใช้อีกวิธีหนึ่งไป ซึ่งอันนี้เนี่ยในเนื้อเรื่องไม่ได้มีบอกแต่เขามาบอกในนี้คิดว่าน่าจะมาบอกในนี้แทนนะครับ แต่ด้วยร่างกายที่
剣に誓いを立てた身です。
剣に誓いを立てた身で。
แต่ด้วยร่างกายที่ สาบานดังเช่นดาบ ก็จะไม่ยอมจำนนต่อ
逆境に屈するわけにはいかなかった。
ความ ใช่ก็ไม่อาจที่จะยอมจำนนต่อความยากลำบากนั่นนะกูเริ่มจะอินแล้วนะ
激流
กูเริ่มจะอินแล้วนะตอนนี้ แม้จะถูกกระแสน้ำ ที่เชี่ยวกรากกลืนกินนะครับ
飲み込まれようと、豪華
แม้กระดูกจะถูกแผดเผาด้วยเปลวเพลิง
で骨を焼かれようと。
เนี่ยดูมันเกริ่นมาแล้วมันค่อยๆเร่งดนตรีขึ้นมาแม่งโคตรเจ๋งเลยอะเอาจริง อืม ฟื้นคืนท่ามกลางกองเลือดและผืนทราย
の中よりよみがえり、
ฮะเดี๋ยวนะมันไม่ใช่คำว่าทราย
砂の中よりよみがえり、
เหมือนฝุ่นผงอะไม่ใช่ทรายแต่น่าจะเป็นฝุ่นผงมากกว่า
すべての
อืม
鎖を断ち切る。
ฟันฝ่าปลดเขาเรียกนะไม่ใช่ฟันฝ่ามันคือการ ฟันทำลายโซ่ตรวนทั้งหมดสิ้นนะครับ
幾千
เนี่ย
の道も
ผ่าน ใช่ผ่านเส้นทางมานับพัน
無数
ผ่านเถ้าธุลีที่ อะไรนะผ่านเถ้าธุลีที่
の塵も
นับไม่ถ้วน
傷跡という名の栄光も
รอยแผลนั่นแหละคือ เกียรติรอยแผลนั้นเป็นดั่งเกียรติยศเนาะ
この一瞬のため。
เพื่อช่วงเพื่อช่วงเวลาเพียงเพื่อนาถึงณช่วงเวลานี้แล้วดูเพลงมันให้ คือด้วยการคือด้วยเพลงอะด้วยหลักการเลยนะอันนี้กูพูดตรงๆเลยคือด้วยหลักการเลยก็คือ
傷跡という
เนื้อเรื่องอะมันค่อยๆเร่งมาอยู่แล้วแต่มันเน้นหนักตอนประโยคเมื่อกี้นี้เลยก็คือตอนที่ช่วงที่เหมือนเขาเปรียบเปรยว่าเหมือนนางอะผ่านทุกอย่างมาแล้วผ่านมาจนถึงจุดสูงสุดแล้วแล้วเขาก็เร่งใส่เพลงตอนเลยแต่เป็นการเร่งที่หนักมากหนักจนน่ากลัวมันไม่ใช่แค่เรื่องของความยิ่งใหญ่แต่มันทำให้รู้สึกกลัวด้วย
名の栄光もこの一瞬のため。
เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความยิ่งใหญ่แต่มันทำให้รู้สึกถึงความน่ากลัวนั้นด้วย เหมือนกับในเนื้อเรื่องเลยก็คือพลังนั้นน่ะนำมาซึ่งความกลัวด้วยนั่นคือสิ่งที่นางเรียนรู้มาตามเนื้อเรื่องเนาะ ซึ่งดนตรีตัวนี้แม่งเจ๋งมากคือมันทำให้เรารู้สึกถึงจุดนั้นได้ด้วยมันไม่ใช่แค่ความยิ่งใหญ่แต่มันคือความน่า ความน่าหวาดกลัวด้วยในเวลาเดียวกัน
けれど
แต่ทว่า
背く者に栄冠は降り
มงกุฎเขาเรียกนะ
背く者に栄冠は降り向か
อารมณ์เหมือนว่า ความรุ่งโรจน์นั้นเนี่ยไม่อาจเขาเรียกนะยังไม่อาจมองมาถึงได้อะ
天の怒りが押し寄せる。
โหเทนโนอิคาริเหรอ
天の怒りが押し寄せる。
คือความโกรธเกรี้ยวจากสวงสวรรค์เนี่ยถาโถมเข้ามานะครับ
鍛え抜かれた
ร่างกายที่หล่อหลอมจากเหล็กกล้า
荒れ狂う
ไร้ซึ่งพลังเมื่ออยู่ต่อหน้าพายุที่โหมกระหน่ำ
嵐の前では
มาถ้าเรียบเรียงใหม่นะตามบทพูดเมื่อกี้เลยคือเมื่ออยู่ต่อหน้าพายุที่โหมกระหน่ำเนี่ยก็ไร้ซึ่งพลัง จริงๆไม่ต้องเรียงนะ
先は砕け
ปลายดาบนั้น ที่ปลายดาบนั้นแตกหัก
光は
แสงสว่างดับวูบไป ในฝุ่นผง
霧に
จริงๆน่าจะเป็นธุลีก็ได้นะ ความรวดเร็ว
鋭さ
อ๋อมันต่อกันเหรอคือสูญเสียความเร็วและความคมกริบ ทั้งหมดไป
残さ
เหลือเพียงแค่ ก้อนเนื้อที่หนักอึ้ง
れたのは思いだけの塊。握れど
เหลือเพียงแค่ก้อนเหล็กก็ได้นะครับใช้คำว่าก้อนเหล็กที่หนักอึ้งก็ได้เช่นกัน กำไว้เขาเรียกนะกำไว้แน่นจนไม่อาจขยับได้แถมยังแข็งทื่ออีกต่างหาก
残されたのは思いだけの塊。握れど動かず、震えど鈍い。
ไม่อาจที่จะฟันเข้าได้
これは
นี่เป็นเพียงแค่เรื่องราวของ
ただの悶絶の話。
เหล็กกล้าที่แสนธรรมดา
泥に身を委ねながらも
ถึงจะยอมจำนนนะยอมจำนนต่อโคลนตม
熱い
แต่เมื่อเปลวเพลิงในจิตใจนั้น
闘志に火をつけると、
ลุกโชน ถูกจุดให้ลุกโชน
名もなき静寂の
ท่ามกลางความเงียบงันที่ไร้ซึ่งชื่อนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ย
中で
ต่อให้นางชื่อออคุสตาแต่ตอนนั้นเนี่ยคือแบบด้วยความที่นางเป็นเพียงแค่คนธรรมดานางจึงไร้ชื่อเมื่อกลายเป็น gladiator อยู่ในสนามแล้วไม่มีใครจำชื่อได้ถ้าหากว่าคุณไม่สามารถคว้าชัยชนะมาได้หรืออารมณ์เหมือนเขาเรียกว่านะสร้างจุดสำคัญสร้างจุดยืนมันไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่มันต้องเป็น เขาเรียกอะไรนะ คว้าใจคนมาได้ด้วยซ้ำอ่ะ
先に魂が宿った。
ณวิญญาณที่ดังวิญญาณที่สถิตอยู่ณปลายของปลายดาบนั้น
見下されていた
และเหล็กกล้าธรรมดาที่ถูกมองข้าม
今、玉座の喉笛を捉
บัดนี้ กำลังยืนอยู่ณบัลลังก์
える。こうしてついに
และในที่สุด
王者の剣となった。
ก็ได้กลายเป็นดาบแห่งราชัน โอ้ยเหี้ย โอ้โหแม่งคือแบบ
運命の潮が再び荒れる時、彼女は武器を
เมื่อกระแสแห่งโชคชะตาพลิกผันนะ เธอจึงยกอาวุธขึ้น
掲げ夜を焼き
และแผดเผา และแผดเผายามค่ำคืน
大地を照らす不滅の太陽となる。
กลายเป็นดังดวงอาทิตย์ที่ไม่บุบสลายเป็นดังดวงอาทิตย์นิรันดร์นะครับเป็นดังดวงอาทิตย์นิรันดร์ที่ ส่องสว่างไปทั่วทั้งดินแดนแล้วกันนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ไอ้แม่ง เดือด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 โอ้โหอย่างที่ผมบอกคือด้วยความที่ว่าเราได้รู้เรื่องราวบางส่วนจริงๆการได้รู้เรื่องราวบางส่วนมาด้วยมันทำให้เพิ่มอารมณ์เข้าไปอีกแต่การที่ไม่ได้รู้เนี่ยคุณจะรู้สึกถึงแค่เรื่องของอาจจะเป็นแบบความเท่ความอลังการอะไรประมาณนั้น
鎖を断ち
ไอ้ส่วนเนี้ยยังไงคุณก็ได้รู้สึกแต่สำหรับผมแล้วอะคือโทษ
幾千の道も
แต่สำหรับผมแล้วอะหนึ่งในสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความน่าหวาดกลัวเหมือนอย่างที่นางเคยพูดเอาไว้
傷跡という名の栄光も
ในส่วนของเนื้อเรื่องที่เราเล่นว่า พลังอ่ะมันไม่ได้นำมาแค่เรื่องของเขาเรียกอะไรชื่อเสียงหรือเกียรติยศเท่านั้นแต่มันยังนำมาซึ่งความหวาดกลัวด้วย
この一瞬のため。
ไอ้ตรงที่ตรงเนี้ยผมย้ำอีกทีนึงเลยผมพูดมา2รอบแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับคือแม่งเป็นจุดที่แบบมันทำให้ นำเสนอจุดนั้นออกมาได้ดีมากสำหรับผมนะผมไม่รู้คนอื่นรู้สึกยังไง โหแต่สุดจริงสุดจริง ใช้ได้เลยใช้ได้เลย แล้วการที่มันเอาภาพของอีเวนต์ไม่ใช่อีเวนต์ภาพของส่วนในเรื่อง Nut Sword and the Sun เนี่ยเอามานำเสนอเป็น PV 4 นาที 22 วินาทีเนี่ย
天の怒りが
จากที่กูต้องเล่นไป3ชั่วโมง
鍛え抜かれた鋼の
<laughs> จากที่กูต้องเล่นไป3ชั่วโมง
荒れ狂う
ไม่เอาเรื่องทั้งหมดมานำเสนอใน4นาที22วิ อันนี้คือ
砕け
มันไม่ใช่ความสุดนะแต่มันคือความเจ็บปวดของกูอะที่กูใช้เวลาเล่นตั้งเกือบ3ชั่วโมงอะกว่าจะจบอะแต่แค่ PV ออกมาปุ๊บคือแม่งแบบว่า4นาที22วิจบเลยอันนี้ความเจ็บปวดส่วนตัวกูล้วนๆเลยนะ
残された
อ่ะ
に
ไออันนี้คือในส่วนของไอ้นี่อย่างเดียวนะครับคือในส่วนของ เนื้อเรื่องในส่วนของที่เป็นเนื้อเรื่องของนางจริงๆมันคืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะมันเอา Last Sword and the Sun เอามาทำเป็น PV ตัดส่วนนู่นนี่นั่นออกนะครับก็เลยเหลือเพียงแค่นี้นะฮะแต่ว่าเหลือเพียงแค่นี้แต่แม่งทำมาสุดจริงนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Combat Showcase อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเป็นแค่แบบว่า gameplay เฉยๆผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย และแน่นอนต้องเป็น 2D เช่นเคย ดักไทยนะ โคคมนะแอนิเมชัน 2D แม่งทำออกมาคมจริงๆ แล้วรอบนี้เคลื่อนไหวเยอะด้วย
太陽がある限り
ตราบใดที่ยังมีดวงตะวันอยู่เส้นทางก็ยังคงเปิดต่อไป
道は続く。やっ、無駄なあがきだ。
เป็นการขัดขืนที่เปล่าประโยชน์
受けてみよ。栄光は不滅。
เกียรติยศนะไม่เกียรติยศนั้นไม่พังทลายนะโอ้โห
胸を張れ、太陽の輝きに。高ぶる戦意。
แล้วมันทำโลโก้เป็นดาบเป็นดาบเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกับอาวุธของนางด้วยขยันหน่อย <laughs> ขยันขยันพวกมึงนี่ก็เนาะ
運命の潮が再び荒れる時、
อ๋อ
彼女は武器を掲げ夜を焼き、大地を照らす不滅の太陽となる。
อันนี้ก็ต่อ มันจะไปเปิดอีกทีก็คือตอน PV ตัวนี้เนาะ อุ้ยไม่ของดีจริงไงฮะจริงๆนะคือตอนอ่านในเรื่องนางก็อยากเปิดเยอะแต่ว่าต้องเก็บไว้ให้ยูโน่ไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูก่อนนะกันถ้าออกมาก็โอเคก็ถือว่าดีไปนะครับถ้าออกมาไวถ้าไม่ได้หลุดเรทผมก็ถือว่าโอเคไปก็ว่าจะเปิดสักหนึ่งสักหน่อยแหละไม่ได้เยอะอะไรมากเพราะว่าเราก็ต้องเหลือเพชรไว้ให้ยูโน่เนาะ ถ้าหลุดเรทขึ้นมาก็รอยูโน่อย่างเดียวเลยจ้ะไม่เปิดแล้วนะครับแต่ถามว่าเจ๋งไหมตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ น่าสนใจอยู่แล้วต้องบอกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่
ただの
มีความน่าสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่า
泥に身を委ねながらも
คือความสนใจผมไปอยู่กับยูโน่มากกว่าไง
闘志に火をつける。
แต่ด้วยเนื้อเรื่องที่ส่งมาแล้วก็ด้วย PV ตัวนี้นะครับที่มันทำออกมาเนี่ยโอ้โหแม่งแบบ
弱の
คือใครที่ชอบเจ๊นะ คือเปิดไปเลยมึงไม่ต้องเสียดายหรอกจริงๆถ้าใครที่แบบว่าชอบเจ๊แกอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับมึงใส่ไปเลยนะฮะคนเนี้ยคือแม่งให้ความรู้สึกที่ตรงกับสิ่งที่เรารู้มา ตรงกับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความยิ่งใหญ่อย่างเดียวแต่มันตรงกับสิ่งของคนที่ เล่นเนื้อเรื่องเล่นเนื้อเรื่อง quest ที่เกี่ยวกับนางก่อนหน้านี้ที่เขา prologue ให้กับนางเนาะที่เขาเป็นตัว quest ก่อนเนื้อเรื่องก่อนเขาเรียกนะเนื้อเรื่องสมัยก่อนของนาง สรุปอาจารย์ชื่ออะไรนะกูลืม แต่เอาเป็นว่า โอ้โหอยากเปิดมากเลยคือ PV แม่งเท่มากอ่ะคือจริงๆรู้สึกอยากเปิดตั้งแต่ตอนเล่นเนื้อเรื่องแล้ว PV แม่งเท่จริง เพราะงั้นใครที่อยากเปิดนะครับผมก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะฮะส่วนผมก็น่าจะสัก10-20 โลประมาณนั้นไม่น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าเพชรไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอ่ะ ประมาณนี้นะครับจากการวิเคราะห์แต่ว่าจากการวิเคราะห์ตอนนี้คือเอาตรงๆคือไม่ได้มีในส่วนของอนาคตเลยนะอันนี้เป็นในส่วนของอดีตหมดเลยแล้วก็จุดที่ผมวิเคราะห์ไปทั้งหมดเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ในเชิงของอารมณ์ในเชิงของสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอที่มันดีผมพูดตรงๆเลยว่ามันดีมากจริงนะ อลังการมากสมแล้วที่เป็น เอเฟอร์เป็น เขาเรียกนะผู้นำของเซปติมอน นะครับให้ความรู้สึกของการเป็นผู้นำสูงสุดเซปติมอนได้แบบดีจริงอ่ะเป็นคนให้ความรู้สึกของการเป็นตัวละครที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งทรงพลังและน่าหวาดกลัวเป็นที่น่าเกรงขามของ ผู้คนในเซปติมอน ซึ่งมันส่งมาถึงเราด้วย มันส่งมาถึงเราตรงนี้ด้วย นะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะ ก็ไว้เจอกันครั้งหน้าสำหรับตื่นมา React แต่รอบนี้น่าจะเกือบนอน React มากกว่านะไปพักผ่อนกันนะครับผมสวัสดีจ้า ขอท่อนนี้ก่อน